สิบสาม ปีที่ผ่านมาค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะมาก ถ้าหลักๆเลยก็จะเป็นแบบอ่าโซนถนนคนเดินนะครับ คือหลังโควิดมานี่คือแบบค่อนข้างบูมมาก กิจการใหม่ขึ้นเยอะมาก กิจการต่างชาติเยอะมาก ถนนคนเดินแบบอารมณ์แบบเป็นข้าวสาร เป็นกระบี่ เป็นภูเก็ตอะไรอย่างนี้ไปแล้วอะครับ ก็คือจำนวนมันเพิ่มขึ้นเยอะมากหลังโควิด หลังกัญชาถูกกฎหมาย ปีที่แล้วเนี่ยตอนเย็นสมมุติเราไปเดินถนนคนเดินเนี่ยครับ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เห็นบนถนนคนเดินนี่คือเป็นอิสราเอลหมดเลย เป็นนักท่องเที่ยวขาจรวัยรุ่น แล้วก็มีพวกอยู่ยาวก็เยอะ ส่วนใหญ่เลยนะครับที่ผมเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นอยู่ที่ปายครึ่งปี ห้าหก เดือน อีกครึ่งปีอยู่ที่เกาะพะงันกันครับ หลังเหตุการณ์ที่ฮามาสบุกปีที่แล้วจะเป็นกลุ่มครอบครัวมาเพิ่มเยอะขึ้น มากันแบบพ่อแม่ลูกคือแบบมาอยู่อาศัยที่นี่เลี้ยงลูกที่นี่เลี้ยงเด็กมียันแบบคนแก่ผู้สูงอายุก็มีครับ จะมีคนปักหลักอยู่ถาวรจริงๆอ่ะมันก็ไม่เยอะมากขนาดนั้น ส่วนใหญ่พวกเนี้ยมันก็จะแบบอยู่นี่ครึ่งปี อยู่ใต้ครึ่งปีหรือว่าไปอยู่เวียดนาม อินเดียครึ่งปี ไทยครึ่งปี ไทยมามาไทยปุ๊บอยู่เกาะพะงันสองสามเดือนแล้วที่เหลือขึ้นมาอยู่ปายวีซ่าที่เห็นกันก็จะเป็น border run ธรรมดา แล้วก็เพิ่มขึ้นมาหน่อย ขอวีซ่านักเรียน ขอวีซ่านักเรียนเรียนภาษาไทยเนี่ยได้หนึ่งปี ก็จะเป็น step เนี่ยครับเขาก็จะดูทำวีซ่า run กัน เข้าครั้งแรกสองเดือนสามเดือนออกไป border เข้าออกลาววันเดียวปุ๊บได้ต่อสามสิบวันหกสิบวัน ผมว่าเขาเข้าไปประเทศรอบๆเราฮะค่อนข้างลำบาก มาเลเซีย อินโดนีเซีย ส่วนใหญ่ก็คือมาปักหลักกันอยู่ที่นี่ community คนอิสราเอลเนี่ยเขาค่อนข้างแยกออกไปลึกลับนิดนึงเป็นสิ่งที่แบบถ้าเราเป็นคนนอกเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเยอะ แต่ว่าเพราะว่าอ่ะหนึ่งเขาใช้ภาษาฮิบรูเขามีกลุ่มก้อนของเขามี chat group WhatsApp มี community ของเขาแบบค่อนข้างเหนียวแน่น แล้วก็กิจการอะไรทุกอย่างแบบที่พักพวกรายละเอียด detail ต่างๆ ก็คือเขาเขาแชร์กันในในในกลุ่ม community เขาครับ ไทยเนี่ยมัน safety สำหรับเขาเขาคือเขารู้สึกอุ่นใจที่เขาอยู่ไทยเขาเขารู้สึกปลอดภัยหนึ่งคือแบบอ่าไม่ใช่ประเทศแบบที่เป็นมุสลิมจ๋าแล้วก็เขารู้สึกว่าเขามีอิสระ freedom ที่อยู่ไทยแล้วเขารู้สึกว่าอยู่ไทยมันง่าย เรื่องมันน้อยสำหรับเขาแล้วก็ทุกอย่างมันค่อนข้างเป็นไปได้สำหรับเขาพอนักท่องเที่ยวมาเยอะก็คือธุรกิจต่างๆก็เริ่มเยอะเริ่มแบบมีธุรกิจต่างชาติเข้ามาเปิดเพิ่มขึ้นคนไทยนอกพื้นที่ก็มาทำธุรกิจกันมากขึ้นครับปายก่อนคือมันถูกมากครับค่าครองชีพถูกมากคนใจดีราคา อาหารการกินนะฮะคือเหมือนปกติมากคือถูกกว่ากรุงเทพถูกกว่าเชียงใหม่แน่นอนแล้วก็ค่าเช่าถูกแต่ว่าตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปราคาบ้านเช่าเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับถ้าเทียบกับสอง สองสามปีที่แล้วแล้วก็ราคาที่ดินก็คือพุ่งขึ้นมากในที่นี้ก็คือเยอะในที่นี้อ่ะมาซื้อที่สร้างบ้านปล่อยเช่า Airbnb หรือว่าเขามาซื้อธุรกิจเพราะว่าช่วงหลังโควิดใหม่ๆครับมันมีหลายธุรกิจมากที่คนไปต่อไม่ไหวแล้วก็หลังโควิดมาปุ๊บคือมีคนมาช้อนไว้เยอะมากครับคนที่มันมาประกอบธุรกิจมันก็เข้า step ตามกฎหมายบ้านเราเปิดบริษัทพอเป็นนิติบุคคลแล้วเนี่ยนิติบุคคลถือครองที่ดินได้นิติบุคคล run กิจการได้จดทะเบียนพาณิชย์ ดี บี ดี ถูกกฎหมายก็คือมันก็มากัน step เนี้ยครับก็คืออ่ะเราไปตั้งบริษัทที่ไหนสักที่ก็ได้ในไทยเสร็จแล้วปุ๊บเราได้บริษัทเขาเป็นอ่ากรรมการหรือว่าเป็น director บางคนมีลูกจ้างคนไทยถูกต้องตามกฎหมายสี่คนบางคนไม่มีแล้วทีเนี้ยเขามีใบนี้ปุ๊บเขาก็มาไล่ซื้อที่หรือว่าเช่าที่อันนี้คือเป็น step แบบถูกกฎหมายก็คือใช้ในนามของนิติบุคคลมันก็คือเป็นศูนย์เหรียญมาตั้งมาตั้งนานแล้วครับเพราะว่าเอาเอาเอาจริงอะทุกวันเนี้ยคนอิสราเอลผมกล้าพูดเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ที่เนี่ยถามเลยว่าอยู่โรงแรมที่คนอิสราเอลเป็นคน run เองส่วนมากอยู่บ้านเช่าหรือ Airbnb ที่คนอิสราเอลเนี่ยเป็นคน sublet เองครับก็คือบางคนเช่าบ้านระยะยาวเช่าบ้านระยะยาวจากชาวบ้านหรือว่าซื้อจากชาวบ้านเช่าระยะยาวทำสัญญาเช่าแบบระยะยาว renovate แล้วก็ปล่อยเช่าเองรายวันปล่อย Airbnb เองซึ่งหลังๆเนี่ยพวกเขาค่อนข้าง safety มากเขาก็จะแชร์กันอยู่ในกลุ่มแค่คนอิสราเอลคนอิสราเอลเนี่ยจะเป็นประเภทที่คือก็ไม่ได้อยากเจาะจงว่าเป็นอิสราเอลแต่ว่าที่เจอมาคือส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้จริงๆเขาอาจจะกลัวการเสียเปรียบมากเขาจะเป็นแบบต่อราคาเขาจะเป็นแบบชอบ complain ผมว่าผู้ประกอบการร้านทั่วไปเนี่ยมีปากเสียงกันทุกวันลูกค้าชาวอิสราเอลสองคนสั่ง smoothie bowl กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยื่นโทรศัพท์ Google Translate จากภาษาฮิบรูเป็นภาษาไทยฉันขอเงินคืนเงินที่ฉันจ่ายไปเพราะว่าฉันเจอหนังยางในถ้วย smoothie bowl แต่แบบถ้าคุณเจอหนังยางในถ้วย smoothie bowl ทำไมคุณกินจนหมดแล้วทำไมไม่ขอคืนตั้งแต่แรกผมว่าเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมบ้านเรามากกว่าครับกลุ่ม backpacker นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ สิบแปดถึงยี่สิบ ต้นๆ ซึ่งหลายคนขับรถมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกที่ประเทศไทยไปเนี่ยค่าเช่ารถมอเตอร์ไซค์ถูกที่สุดในประเทศไทยผมกล้าพูดได้เลยครับคือเช่าวันละร้อยร้อยห้าสิบนี่คือขนาดเราไปชามยังเช่าวันละสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะแล้วก็คือสิบปีที่แล้วผมขึ้นมาเช่าก็เช่าราคาเนี่ยครับไม่ต้องมีใบขับขี่ก็เช่าได้คือที่ปายเนี่ยไม่มีไม่มี Grab ไม่มี Bolt ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วด้วยความเป็นเมืองท่องเที่ยวไม่มีรถแบบสองแถววิ่งประจำก็จะเป็นอารมณ์แบบเหมามีแค่โซนถนนคนเดินไม่มีมอเตอร์ไซค์วินทีเนี้ยการสัญจรก็คือต้องทำยังไงอะครับก็คือมันเลยมันก็เลยแบบ force ให้ทุกคนต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ต้องมีแบบพาหนะของตัวเองอยากให้เข้ามาช่วยจัดการเรื่องเอ่อจัดระบบขนส่งสาธารณะหรือว่าแบบสร้างแพลตฟอร์มที่คนสามารถเรียกแท็กซี่ได้เรียกวินมอเตอร์ไซค์ได้